ไปค่ะทุกคนเราจะแยกย้ายกันเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมาให้คำปรึกษาหัวใจสักแป๊บหนึ่งเข้าสู่ช่วงนี้ไม่ได้มานานแล้วนะ จริง ช่วงนี้ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เป็นช่วง วันนี้วันอะไร โจริญ Saturday นั่นเองคลับโจริญ Saturday มาคำถามแรก
คำถามแรก
รู้ใจจริงๆแฟนเก่าเป็นคนบอกเลิกแล้วมาขอคืนดีคุณทำยังไงดีคะ โอ้ อันนี้ไม่น่าใช่จ้ะคุณเรียกอยากให้คำนึงอ๋อไม่โอเค ก็แฟนเก่าเป็นคนบอกเลิก แล้วก็มาขอเราคืนดีใช่ไหมคะ ทำยังไงดีคำถามข้อแรกคำถามง่ายๆเลยถามตัวเองก่อน
ว่าอยากกลับไปไหม
ว่าอยากกลับไปไหมใช่ถูกต้องถามตัวเองก่อนว่ายังรักเขาไหมอยากกลับไปไหม รักเขาไหมก่อนข้อหนึ่ง อยากกลับไปไหมข้อสอง ชั่งน้ำหนักเอา ว่ากลับไปแล้วแบบ
จะเป็นเหมือนเดิมไหม
เราดีขึ้นไหม อย่าคิดแค่ว่าแบบว่าเฮ้ยเลิกกับเขาแล้วเราเหงาเรากลับไปดีกว่าเราแบบไม่อยากเหงา อย่าคิดแบบนี้ no ในเมื่อมันถึงจุดที่เลิกกันแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยเธอสะดุดล้มแล้วเธอตลกอ่ะเราเลิกกับเธอมันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นหรือเปล่า ความจริงแบบเราเลิกกับใครสักคนมันต้องมีการคิดมาแล้ว นิดนึง การจะพูดคำว่าเลิกมันไม่ได้แบบพูดกันเล่นๆนะดังนั้นในเมื่อตัดสินใจที่จะเลิกกันไปแล้วอ่ะก็ต้องคิดดีๆในการที่จะกลับไป พูดแบบโง่ๆเลยแบบรับได้ไหมที่จะต้องโดนคนนี้บอกเลิกซ้ำเลิกซ้อน ถ้าเรากลับไปเราต้องคิดแล้วว่าเรากลับไปเราต้องดีกว่าเดิมเราต้องแบบไม่เลิกกับเขาอีกแล้วอะไม่ใช่แบบกลับไปเลิกเลิกกลับมาคบใหม่มันก็แบบมันก็ไม่โอเคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนข้อแรกรักเขาอยู่ไหมข้อสองอยากกลับไปไหม ข้อสามกลับไปแล้วมีอะไรดีขึ้นบ้างแล้วมีอะไรเสียบ้างถ้าเคลียร์กันได้กลับไปแล้วแบบทุกอย่างแม่งดีขึ้นก็ลองเริ่มใหม่ถ้าอยากให้โอกาสถามใจตัวเองแค่นั้นแหละ ไปค่ะข้อต่อไป ทำไงให้รู้คะว่าเป็น อุ๊ยคำถามนี้แบบทำยังไงคะให้รู้ว่าที่เป็นอยู่คือคิดถึงหรือนึกถึง อันนี้ยากแฮะ
อู้ แรง
อันนี้ยากอยู่นะ นึกถึงเหรอ
<laughs> คิดถึงก็คืออยู่ดีก็คิดถึงหรือเปล่าแต่แบบนึกถึงก็คือสมมติว่ามึงชอบเล่นกีตาร์อย่างเงี้ย แล้วแบบกูเดินผ่านร้านกีตาร์ก็แบบว่า
นึกถึงเขา
นึกถึงเออ
ความจริงคิดถึงกัน
มันไม่รู้ว่ะ
แต่คำว่าคิดอะพูดง่ายคำว่าคิดกับคำว่านึกอะ คำว่านึกมันต้องแบบ นึกนิดนึงอะ ต้องนึกนิดนึงอะ
นึกไง นึก
นึกถึงอะแบบนึกมันจะมีความนึกอะแต่คิดมันคือแบบคิดอะ คิดถึงอะ นึกมันต้องมีความแบบนึกมันจะบอกว่าคิดนิดนึง
เบากว่าคิด
คิดถึงอะพูดง่ายนึกถึงคือ เห็นบางสิ่งแล้วทำให้นึกถึงแต่คิดถึงอะ
แค่นึกถึง
แบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็คิดถึงอะ get feel วะก็คือนึกถึงอะคือแบบเจออะไรสักอย่างแล้วทำให้เรานึกถึงเขาอะไรเงี้ย นึกถึงแบบ ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงเพื่อนฟังเพลงนี้แล้วนึกถึง แต่ถ้าจะถามตัวเองว่าทำ จะรู้ได้ไงว่าแค่นึกถึงหรือคิดถึงถ้านึกถึงเยอะๆกลายเป็นคิดถึงนึกถึงเป็น subset ของคิดถึงอีกทีอ่ะไม่รู้ จะรู้ได้ไงคิดถึงคือถามว่าพอคิดถึงหน้าเขาพวกเอ๊ะอยากเจอไหมอยากเจอถ้าอยากเจอคือคิดถึงถ้าไม่อยากเจอคือแค่นึกถึงเฉยๆแปลว่าคิดถึงเฉยๆแปลว่านึกถึงเฉยๆอ่ะงงอ่ะงงอ่ะงง อย่างง อย่างงห้ามงงถ้าไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ต้องทำยังไง ทำไงคะอุ้ย ไม่ใช่ประเด็นโจเลยอะเป็นประเด็นแบบ เอ้ยเปิดดังอยู่นะเป็นประเด็นของคนข้างๆเลยก็คือไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ต้องทำยังไงความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนหลายๆคนเนาะมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวอย่าใช้คำว่าหลายคน
ไม่ คนสองคนคนสองคน
มันเป็นเรื่องของคนสองคนถ้าอยากจะแน่ใจมันต้องแน่ใจทั้งคู่ ดังนั้น เราอาจจะแน่ใจของเราแหละชอบไม่ชอบ แต่ว่าแบบเฮ้ยเธอ เราเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก แค่หลอกว่าไม่ได้รักเธอจะมารักหรือเธอจะมาหลอกอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ซึ่งโจก็ตอบไม่ได้เพราะโจไม่ใช่คนคนนั้น ถ้าอยากแน่ใจในความสัมพันธ์ก็ต้องถามคนคนนั้น จริงถามโจโจตอบให้ไม่ได้ ฮะถามเลยปะถามเลยดูไลฟ์ไปว่าสวัสดีค่ะพี่อ๋อพูด ขอโทษค่ะขอแกล้งเพื่อนต่อหน้าคน 2,400 เอ้ย 2,400 คนเขาไม่ได้มาดู นั่งถ่ายว่าใครมาดูบ้างอะแอบชอบมา4 ปีคนบอกชอบไหม ข้อแรกคือคิดกับตัวเองก่อนว่าเหตุผลที่4 ปีที่ผ่านมาเราไม่บอกชอบคืออะไร อ่ะข้อแรก เพราะว่าเขามีแฟนค่ะอันนี้ก็ไม่ต้องบอก งงปะเหตุผล4 ปีที่ผ่านมาที่เราไม่บอกชอบคืออะไรข้อ1เขามีแฟนแล้วก็ไม่ควรบอก ข้อ2เขาไม่ชอบหนูค่ะเขาชอบคนอื่นอยู่ ก็อาจจะต้องรอโอกาสที่ดีกว่านี้ สำหรับกูนะ สำหรับเรานะ ข้อที่3เราไม่กล้าเอง เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงเขาอาจจะทีเราเป็นเพื่อนเขาอาจจะคิดเราเป็นน้องเขาอาจจะทีเราเป็นน้องหรือเขาอาจจะทีเราสถานะใดก็ตาม เป็นเราเองที่ไม่มั่นใจและไม่กล้าพูดออกไป อันนี้ก็ต้องมาคิดสมมติว่ากรณีข้อนี้เป็นเราเองที่ไม่มั่นใจไม่กล้าพูดออกไปเราก็ต้อง มาแยกอีกเป็นสับเซตของมันว่าเราไม่มั่นใจเพราะอะไร ข้อ1เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่สเปคของเขา ข้อ2เรารู้สึก เรากลัวเสียใจเรากลัวเสียเพื่อนเรากลัวเสียพี่เรากลัวเสียน้องเรากลัวเสีย ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือ ข้อที่3คืออะไร ข้อที่3 เหตุผลที่ไม่ยอมบอกชอบ หรือเพราะว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็อย่าบอกเลย
ชอบมา4 ปีเลย
ชอบมา4 ปีแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็ แต่ถ้าสมมุติว่า การที่เราไม่บอกชอบมาตลอดเพราะเรากลัวก็ต้องอยู่ที่ว่าเราพร้อมไหม ถ้ายังไม่พร้อมอีกก็ต้องถามตัวเองว่าจะรอไปอีกเมื่อไหร่10 ปี20 ปี7 ปีก็นานเกินพอเข้าใจปะ ดังนั้นอย่าให้มันไปถึงตรงนั้นเลยค่ะคบกันมาจะพอปีบอกเราว่าเรามีดีไม่เท่าผู้ชาย
ฮะ
ไม่ก็คือแบบ แฟนอาจจะแบบเพิ่งรู้ตัวว่าแบบชอบฝั่งอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ move on เนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้เนาะแบบความรู้สึกอะไรเงี้ยอย่ามองว่าเกือบปีที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นเพราะเป็นแค่เรื่องโกหก get feel ปะอย่ามองว่าทั้งหมดที่ผ่านมามันแค่เรื่องโกหกความจริงแล้วเขาชอบผู้ชายเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงสิ่งที่เขาทำกับเรามันเป็นเรื่องปลอมทั้งหมดมันไม่จริงนะคะทุกคนเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบจะเปลี่ยนไปชอบเพศอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยณ moment นั้นที่เขาอยู่กับเราแล้วเขาทำกับเราเขาไม่อึดอัดหรอกก็แบบเขาแบบไม่ได้หลอกเราหรอกคือ ถ้าเขาหลอกเราเขาไม่ทนมาจนเป็นปีหรอกจริงไหม ดังนั้นก็อย่ารู้สึกว่าเขาหลอกเรา อย่ารู้สึกว่าเขาแบบ โกหกเราอะไรเงี้ย ใช่เขาก็คือรักเราแหละ มั้ง มั้งอีกแล้วมั้งมั้งนี่คือเขางงเลยนะตอนแรกกำลังซึ้งแล้วมั้งไม่ใช่แบบ นั่นแหละคำถามต่อไปอะไร
นี่อะไรวะ ถ้าชอบเขาควรบอกเขายังไงดีคะ How to จีบแปลก
How to จีบแปลกๆอ่ะมาสู่ช่วง How to จีบแปลกๆอันดับแรกใส่ฟิลเตอร์นี้ลง story บ่อยๆเขาก็คิดว่าเราแปลกแล้วอันดับที่หนึ่งจีบแปลกๆคือยังไงคือเขาชอบคนแปลกหรอ เราไม่ต้องจีบแปลกหรอกเราแค่เป็นคนแปลกเท่านั้น
นั้นเราอยู่เฉยๆเขาก็เราแปลก
อ๋อเราอยู่เฉยๆ
เออจริง
เอ้ยนี่ เราเพิ่งไปดูหนังมาเรื่อง Love Hard Love Hard Heart ที่แปลว่า York York no Love Hard นะคะแบบเอ้ยไม่ใช่ Love Hard no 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 The Brightness Place
To แต่
พระเอกจีบนางเอกนะคะ โดยการลง IG Story ว่า
ถ้าอยากให้ลบคลิปก็โทรมา
ใช่ คือสมมติว่าฉันจะจีบ
ร้องเพลงให้
นิชารีธีรประทีปเนาะ ฉันจะจีบคุณเลี่ยงเลี่ยงก็แบบ เฮ้ยนิชารี เธอดู IG Story นี้อยู่หรือเปล่า ถ้าอยากให้ลบคลิปนี้ก็โทรมาเบอร์ ตื้อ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 นะ
แล้วก็เล่นเพลงจีบ
โอเค แล้วก็ร้องเพลงท่านานานาฉันรักเธอมากกว่า
เออ
แล้วนางเอกก็โทรไป
โทรไปจริง
บอกว่าลบ นายเอกก็คือโทรไปเราอย่าลืมแท็ก IG เขาด้วยตัวใหญ่ให้ทุกคนรู้ว่าอ๋อคนนี้ค่ะคนนี้เราพูดถึงคนนี้อยู่แล้วก็ เขาก็จะโทรมาบอกว่า ลบเฮ้ยเธอแปลกอ๋อลบเธอเป็นบ้าอะไรอ่ะนี้เราก็จะได้คุยกับเขาเนี่ยพิธีจีแบบแปลกๆมาคำถามต่อไป
เขาโทรเสร็จเขาบล็อกเลยปะ
ถ้าเขาโทรปุ๊บเขาตัดสายปั๊บเราก็ลงอีกสักคลิปหนึ่งถ้าเขาโทรมาอีกเขาตัดสายปุ๊บก็ระวังโดนรายงานแค่นั้นเองไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยอันนี้อยากมีแฟนแต่ไม่ค่อยอินกับความรัก
อยากมีอุ๊ยอันนี้เหมือนคนครึ่งข้างให้เดาเอาว่าข้างไหน อ๋ออยากมีแฟนแต่ไม่อินกับความรักเนาะแล้วอยากมีแฟนไว้ทำไม มีแฟนแล้วเธอจะไม่รักเขาหรอ มันก็ไม่ได้ปะแตง คือถ้าแตงเหงาอะ เลี้ยงสัตว์ไหมเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยแก้เหงาแตงมันไม่ได้ อยากมีแฟนแต่ไม่อินกับความรักคือต้องการ คือคนอยากมีแฟนก็คือคนต้องการความรักปะ คือเราต้องการความรักจากเขาปะ จริงปะคือถ้าสมมติว่าเราไม่อินกับความรักเลยแต่เราอยากมีแฟนเราต้องคิดก่อนว่าจุดประสงค์หลักของเราคืออะไรเราเหงาเราอยากมีคนป้อนข้าวเราจ้างเพื่อน เมืองวันนี้ไปแดกข้าวป้อนข้าวกูด้วยอยากมีโมเมนต์อ่ะ เป็นไงสลับหน้าได้ด้วยวันละคนไปเลยไม่ผิดศีลด้วยเพราะเป็นเพื่อน จริงไหมถูกปะถูกปะ อะไร
ไม่มีนะมีนะ
โอเค หรือว่าเราต้องการอะไรเราแบบ การมีแฟนเราอยากได้แบบ คนห่มผ้าห่มให้ก่อนนอน
เฮ้ยหรือเขาอาจจะอยากได้ที่ปรึกษา
อยากได้ที่ปรึกษา เพื่อนก็ปรึกษาได้จริงๆแล้ว
ทนายความ
ทนายความเป็นความคิดที่ดีอยากได้ที่ปรึกษาก็ทนายความเลยต้องใช้เงินนิดหน่อย
อื ม
อยากได้อะไรอยากได้คนทำอาหารให้ เชฟ ถ้าอยากได้ทุกอย่างในคนเดียวกัน เพื่อน
ใช่
สนิท เพื่อนสนิทก็เป็นได้ จริง you know แต่เราต้องถามก่อนว่าเราไม่ต้องการความรัก เราไม่อินกับเรื่องความรักแล้วเราต้องการอะไรกับการมีแฟนเราต้องการคนจับมือถือข้ามถนนไปด้วยกันเอาเพื่อนไปด้วยเพื่อนเป็นได้ทุกอย่าง
เมื่อกี้เห็นอยู่บอกว่าติด friend zone มา100 ปีทำไงดี
ติด friend zone 100 ปีอันดับแรกคือเธอเป็นแวมไพร์หรือเปล่า เธอต้องถามตัวเองก่อนว่าเธอเป็นแวมไพร์หรือเปล่าเพราะว่ากรณีของคนกับแวมไพร์ก็จะแยกกันเนาะคือถ้าเป็นแวมไพร์เนี่ยเธอก็ต้องทำใจนิดนึงว่าคนอ่ะเขาก็ เกิดแก่เจ็บตายเนาะแต่ถ้าเป็นแวมไพร์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นอมตะหรือว่าอะไรดังนั้น เราขอไว้ในเคสของแวมไพร์เดี๋ยวเราจะหาแวมไพร์ท่านอื่นมา ตอบเนาะดังนั้นแต่ถ้าสมมติเป็น friend zone มา 2-3 ปี 3-4 ปี 5-6 ปี 7 8 9 ปี ก็คิดก่อนว่าเราเป็น friend zone กับเขาเนี่ยเพราะว่า เราชอบเขามานานแต่เขา treat กับเราแบบเพื่อนหรือเขาทำตัวแบบดูแลเราดีเกินเพื่อนอะแล้วก็แบบเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆอะแล้วเราแบบ friend zone กับเขามานานมากแล้วอะก็คือไม่อยากเป็น friend zone ก็เป็นได้อีกอยู่สองอย่าง ก็คือได้เป็นแฟน ก็ได้เป็นเพื่อนเก่าแค่นั้น
เป็นหมาเป็นหมา
ได้เป็นเพื่อนเก่า
มีอยู่แค่ สองอย่าง เท่านั้น จริงๆ ดังนั้น ไปคิดมาว่าอยากเป็นอะไร
ถ้าเราอยากเป็นนางเงือกล่ะ
ถ้าเราอยากเป็นนางเงือก เธออยากไปกินหมูกระทะใต้น้ำใช่ไหม อยากไปกินหมูกระทะใต้น้ำเรื่องนี้แนะนำให้ไปถามแฮนนาเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเราเป็นคนสวยอยู่บนโลกนะเราก็ไม่รู้วิธีการเป็นนางเงือกเหมือนกัน ใช่ดังนั้นก็ถามแฮนนาเพราะว่าแฮนนาอาจจะพาไปเยี่ยมบ้านได้แบบว่าเฮ้ยรู้วิธีการแปลงร่างหรือว่า การส่วนผสมอะไรดื่มเข้าไปแล้วจะมีหางงอกออกมา ใช่แต่ก็ต้องคุยกับเขาดีๆว่ามีข้อแลกเปลี่ยนแบบเอาเสียงออกเราออกไปหรือเปล่า ดังนั้นต้องไปถามแฮนนาดีเพราะแฮนนาจะรู้เรื่องนี้ดีมากการแปลงร่างเป็นนางเงือก เลิศ
ถ้าเราแอบชอบรุ่นพี่แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนสนิทชอบพี่เขาหรือเปล่าวิธีสังเกตยังไงคะ
ถ้าเราชอบรุ่นพี่คนหนึ่งเนาะแล้วไม่แน่ใจว่าเพื่อนสนิทชอบหรือเปล่า
อืม อืม
ถามเพื่อน จริงมันเป็นวิธีเบสิกที่ง่ายที่สุดชิงถามก่อนได้เปรียบ
แต่คนชอบทำเป็นเรื่องยาก
แต่บางคนก็ชอบทำให้มันเป็นเรื่องยากเอางี้ ถามเพื่อนตรงๆว่า มึ
โอเคคนอื่นก็ได้
งแหละ
อ่า
มึงชอบพี่เขาปะ
อืม
อย่าคิดนาน เพราะกูชอบพี่เขาอะเป็นไง เราไม่ต้องรอมันตอบเราตอบก่อนเราได้ก่อน เราตอบก่อนเราได้ก่อนจริงๆชิงบอกก่อนได้ก่อน
อืม
เนาะ
ดูปฏิกิริยาพี่เขาด้วย
ใช่ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าพี่เขาชอบเพื่อนเราหรือชอบเรา you know
อืม
ดังนั้นคุยกับเพื่อนตรงๆเลยถ้าเป็นเพื่อนสนิทอะเราไม่ควรจะมาทะเลาะกันเรื่องนี้
แล้วก็อย่าไป
อ
ถอยให้เพื่อนทั้งที่ไม่รู้เรื่อง
ย่าไปถอยให้เพื่อน มึงพูดถึงตัวเอง
อ๋อ
มึงเตือนตัวเองในอดีตเราคบกับเขามาไม่ถึงเดือนแต่เขาไม่สนใจเราเลยทำยังไงดีเราก็ต้องดูเป็นกรณีไป เขาไม่สนใจเราเลยเพราะข้อหนึ่ง เขาทำงานหรือเปล่า เขาอาจจะทำงาน89ชั่วโมง ไม่ได้นอนเลย เราควรจะเข้าใจเขาเพราะชั่วโมงที่99เขาควรจะได้นอนเนาะให้เขานอนแล้วชั่วโมงที่180เราค่อยทักเขาไปว่าเธอว่างคุยกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเขาแบบไม่ตอบเราเขานอนแต่ทักไปเขาไม่ตอบ ไม่โทรหาไม่อะไรเลยหายไปเป็นเดือน เราก็ต้องคิดแล้วว่าเรามีเขาไว้ทำไมมา
เขาบอกให้เรารอให้ความหวังเราแต่เขาไม่เลิกกับแฟนเขาสักทีแถมหวานกันลง story ด้วย
เขาบอกให้เรารอแล้วเขาไม่เลิกกับแฟนเขาสักทีไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ ข้อแรกเลยคือ เราเข้าไปเป็นมือที่สามของเขาหรือเปล่า ถ้าเขาเลิกกับแฟนเพราะเราอะเรารู้สึกดีหรอเพราะเขาอะก็มีสิทธิ์เลิกกับเราไปหาคนอื่นได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าสมมติเราก็ไม่ได้มีใครก็คือไม่ต้องแบบอยู่ตรงนี้ปิดกั้นทุกคนเพราะว่าจะรอเขาเพราะมันไม่มีอะไรแน่นอน แฟนเขาเขายังไม่แน่นอนเลยเขาจะมาแน่นอนอะไรกับเราเราเป็นใครจริงเปล่า ก่อนที่เขาจะเป็นแฟนกับเขาเขาก็ต้องเคยเป็นคนคุยกับเขาเขาก็ต้องเคยจีบกับแฟนของเขามาก่อนจริงไหมมันต่างกับเราตรงไหนเราไปดีเลิศอะไรขนาดนั้น อะ เราสวยกว่าเราแบบดีกว่าทุกอย่างแต่ว่าการเข้าไปเป็นมือที่สามของใครหรือไปทำให้ใครเลิกกันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ ดังนั้น เราอาจจะต้อง อย่าใช้คำว่ารอใช้ว่าเราอยู่ของเราเฉยๆดีกว่าแล้วถ้าสมมติเขาไปเคลียร์อะไรกันแล้วเขาแบบรู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่จริงๆเขาจะกลับมาหาเรานี่โอเค เข้าใจที่โจจะสื่อปะแต่อย่าเข้าไปเร่งอย่าเข้าไปเล้าอย่าเข้าไปบอกว่าเมื่อไหร่เธอจะเลิกกับแฟนของเธอสักที ถ้าเราดีพอเขาจะเคลียร์ปัญหาของเขาเองเขาจะไม่มัวแต่แบบยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยักแบบนี้โอเคมาต่อไปแป้ง
เขาบอกให้ผมรอจนจบม.6 ถ้าเขาไม่มีแฟนเขาจะยอมคุยกับผมรอดีไหมครับ
เหตุผลของเขาคืออะไรคือถ้าสมมติว่าเขาไม่มีแฟนเพราะว่าเขาอยากตั้งใจเรียนก่อนจบเพื่อที่จะเข้ามหาลัยให้ได้ก่อนอันนี้ก็ฟังดูมีเหตุผลแต่เขากลับบอกว่าถ้าเขาไม่มีใครเขาค่อยมาเลือกเราเราเป็นตัวสำรองเหรอ เราเกิดมาหนึ่งชีวิตแต่ทุกคนเราไม่ควรจะไปเป็นตัวสำรองของใครนะรู้เปล่า จริง
อืม
น่าเศร้า
ๆรอไหม ความจริงอะก็จะพูดเหมือนเดิมว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่ารอ เรามีสิทธิ์ที่จะไปชอบคนอื่นถ้าเราอยากไปจริงเปล่า ไม่ใช่แบบฝืนตัวเองรอเพราะว่าเขาบอกให้รอเราจะไปให้เขาเป็นที่หนึ่งทำไมในเมื่อเขาก็ให้เราเป็นแค่ตัวสำรองอะ
โอ้โห
อื ม
คำคมฉบับวันนี้ คำคมฉบับวันนี้
ข้อคิดในวันนี้
อ๋อข้อคิดเนี่ย
คุยกันเกือบปีสุดท้ายได้เป็นแค่พี่น้อง
ถามเขาเลยว่าเฮ้ยแกเราคุยกันอยู่ทุกวันเนี้ยเธอคิดอะไรกับเรา
ก็เขาบอกว่าเป็นแค่พี่น้อง สรุปแล้วไงเป็นแค่พี่น้อง
สรุปแล้วเป็นแค่พี่น้อง move on ค่ะและทิ้งท้ายว่าพี่น้อง
เออ
เออ
เป็นใครอะ พี่น้องแท้ๆเรายังไม่คุยกันทั้งปีเลย
จริง
เธอเป็นใครอะเธอเป็นลูกแม่เราเหรอ
มันมี
เธอมาคุยกับเราทั้งปีแล้วเธอแบบ เป็นพี่น้องคืออะไร
คือเขาตามเราออกมาหรือเปล่า
โอ้หรือว่าเธอคลอดก่อนเราแล้วแม่ไม่บอกเรา เฮ้ยคุยกันมาเป็นปีอยู่ดีมาบอกเป็นพี่น้องเราตกใจนะเราโกรธแม่เรามาก
แม่ไม่บอกเหรอ
ทำไมแม่ไม่บอกว่าเรามีพี่อ่ะ
เออ
เฮ้ยมันไม่ใช่ปะกา ดังนั้น บอกว่าไม่ เราจบกัน แม่ฉันมีฉันเป็นลูกคนเดียวก็เดินออกไปเลย
อืม
move on ไปหาน้องคนอื่น
แบง
ไปหาเพื่อนไปหาพี่คนอื่นเนาะ มาคำถามสุดท้ายแล้วเราจะไปกันแล้วนะคะ
เป็นคำถามที่รู้สึกแบบ what the มากเลย
ยังไงคะ
แฟนนอกใจแต่ผลสุดท้ายเลิกกันเพราะแฟนบอกว่า นอกใจเพราะว่าเรายังดีไม่พอ เราต้องทำไงคะ
แฟนนอกใจ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเลิกกันเพราะ
ด้วยเหตุผลเพราะว่าเรายังดีไม่พอ
เรายังดีไม่พอ อีนั่นมันเป็นใคร ก็ มันไม่มีคำว่าดีพอหรอกค่ะทุกคนมันมีแต่คำว่าพอดี เราอย่าไปด้อยค่าเราเพราะแค่คำพูดของเขา การที่แค่เขาก้าวที่จะนอกใจไม่ได้แปลว่าเขาดีกับเราเลย ไม่ได้แปลว่าเราดีไม่พอสำหรับเขา เขาไม่มีค่าพอที่จะให้เรารักด้วยซ้ำ ดังนั้น อย่าไปสนใจ รู้ว่าเราไม่รู้นะว่าแบบเวลาที่ผ่านมาเขาจะดีกับเราแค่ไหนเขาจะแบบให้เราเป็นนัมเบอร์หนึ่งมาตลอด แต่ในเมื่อเขาตัดสินใจที่จะแบบไม่เลือกเราด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ดีพอ มันไม่ใช่เราไม่ดีพอเว้ยทุกคน
แต่มันน่ะไม่พอดี
ใช่ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็ เราขอโทษนะเราไม่รู้ว่าเราพูดไปแบบตรงใจไม่ตรงใจใครหรือเปล่าก็ ขอโทษมาณที่นี้ด้วยบางทีพูดไวเกินไปลืมคิดหลายๆกรณีเนาะ ก็ขอโทษไว้ตรงนี้นะคะถ้าเราพูดอะไรผิดไปก็ทักมาบอกเราได้นะคะอย่าพูดด่าเราเลยเราเสียใจ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเราไปส่งงานก่อนเดี๋ยวโดนด่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย.